โอ้มันลูกหนูนี่ เอ้าผู้ใดมา ผู้ใดลืมเก็บบ่วงเลย
แม่นบ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวต้นมัน
ปล่อยมันบ่
สิปล่อยมันละ โอ้ยลูกหนูนิดหน่อยนึง นี่แล้ว โอ้ยพี่น้องเลย ดับแนวครับอีหลี เหลือแต่หนูน้อย เขาจะมาใส่บ่วงยังไงวะ
หนูพุก เขาเจ้ามาใส่
ใส่ได้ลืมเก็บบ่วงกลับนั่น
เขาเจ้ามาแอบเอาของเฮาบ่
บ่
เขาเจ้าลืมมื้อวานบ่
ปล่อยไปกันเด้อ
ย่อบ่
เนาะย่อ โอ้ยแม่ตัวน้อยนึง เบิ่งเนี่ยเนี่ย
ครับ
โอ้แต่ละตัวไหนมึงเนี่ย มาจากสิรอดสิยังเด้อพี่น้องเอ้ย นี่
เขาเจ้าลืมไว้
ลืมบ่วงไว้นี่นะนี่นะ ไปยามต่อ ไปเด้อ คอยรอดคอยรอด นี่ยังอยู่อยู่ โอ้ยเนาะ พี่น้องเลยเบิ่งเนี่ย ยังอยู่อยู่ โอ้ยรอดบ่เนาะ ไปไปไปเด้อ ดูหน่อย เบิ่งเนี่ย เบิ่งนิ้วผมครับเนี่ย เริ่มนี่หนึ่ง โอ้เบิ่งเนี่ย จักสิรอดสิยัง
เจ้า
จักสิรอดสิผู้สิตาย ไป สิตายให้ ใช่ละกับดักนี่ห้อยใส่ปะ
ห้อยพุ่น
เออนี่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  นี่เอาไหม ถือเลย ถือไปน้ำ เก็บไป นี่ นี่ตัวนี้อยู่นี่ครับเนี่ย ถือมือเคลื่อนนี่ จักสิรอดหรือจักสิตาย วันนี้ใกล้ๆกันนี่ ลักนี่บัดนี้ เน่าเฟะครับ เนี่ย โอ้นี่ หนูเน่าแล้วนี่ นี่ลืมบ่วงไว้ มันก็จะมาติดกระตายคือกัน อันนี้จนเน่าครับ โอ้
เจ้าลืม
ขนาดเขาเจ้าเฮ็ดไม้ไว้เนาะ <laughs> ขนาดเฮ็ดไม้ไว้ ขนาดเฮ็ดไม้ไว้ก็ยังนั่น เอ้ยไปไปเด้อไปเด้อ อ้าย เออเอา เริ่มอาการดีขึ้นแล้วล่ะ ไปเฮาเน็ก ไปกลับ
เอออาการดีขึ้น
<laughs> เออไป ได้ล่ะ ย่างไปเบิ่ง เก็บของเมื่อบ้านเฮา